สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเจอกันในคลิปที่สองนะครับผมคลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่สิบเก้านะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับ ผมให้สองกับสามเนาะให้เลขพี่น้องสองกับสามนะครับมาดูกันว่ามีรอบไหนเข้าบ้างนะครับ เมื่อวานสองไม่มานะครับพี่ๆสองไม่มานะครับตัดออกเลยเนาะสามนี่มาอยู่สองรอบนะครับ เฉพาะกิจนะครับเจ็ดสามแปดสี่สามนะครับผมของเราสามแปดนะครับรอบแรกใครรุ่นที่สามนะครับเข้าไปที่สามแปดนะครับ เนาะ ตรงๆนะครับผม แล้วก็สี่สามของเราไม่มีนะครับใครรูดที่สามเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะรอบแรกก็ถือว่ามาเด้งๆเลยนะครับพี่ๆส่วนฮานอยพิเศษนะครับศูนย์สี่หนึ่งกับห้าศูนย์นะครับของเรา ไม่มีนะครับตารางก็ไม่มีเนาะส่วนฮานอยปกติเก้าศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดนะครับพี่ๆศูนย์สามไม่มีใครรูดที่สามเข้าไปที่ศูนย์สามนะครับสายรูดเนาะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับสี่สี่แปดกับสี่ห้าอันนี้ก็ไม่มีนะครับพี่ๆ สรุปแล้วมาแค่ในรอบเฉพาะกิจนะครับมาแค่ในรอบเฉพาะกิจแล้วก็สายรูดในรอบปกตินะครับในรอบอื่นต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผม ชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับผมเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ วันนี้เลขตารางของผมนะครับ ก็จะได้ไปที่เลขแปด เลขศูนย์นะครับ เลขห้า เลขสอง เลขสี่นะครับผมแล้วก็เลข ปิดท้ายด้วยเลขหกนะครับห้าสองแปดสี่ศูนย์หกนะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้ายเนาะ สายวิ่งเนี่ยผมให้วิ่งไปที่เลข แปดนะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขสี่นะครับชอบเลขสี่เนาะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้าสี่หกนะครับ แปดศูนย์แปดสอง แปดห้าแปดหกนะครับผม สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่ แปดสี่สอง สี่ แปดศูนย์นะครับผม อันนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเลขเด่นตารางเนาะ ท่านใดชื่นชอบในสูตรไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เลยนะครับแปดกับสี่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับวันนี้ก็ขอให้มานะครับปังๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเพราะว่าช่วงเย็นเราจะได้ไปต่อกันที่หวยลาวพัฒนานะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ